เรียนท่านผู้อำนวยการท่านรองผู้อำนวยการแล้วก็สวัสดี คุณครูทุกท่านนะคะและสวัสดีลูกๆนักเรียนทุกคนค่ะสวัสดีค่ะ แนะนำตัวก่อนนะคะครูชื่อครูนงนุช ไชยโยกาศนะคะเผื่อบางคนอาจจะยังไม่รู้จักชื่อครู นะคะเพราะว่าจะมีนักเรียนบางส่วนที่ยังไม่เคยเรียนกับครูนะคะเพราะฉะนั้นก็จะไม่รู้ว่า ไลฟ์สไตล์การสอนของครูเป็นแบบไหนนะคะส่วนใหญ่ก็ครูจะสอนของม.ปลายนะคะ สำหรับวันนี้นะคะก็เป็นวันที่ครูรู้สึกปลื้มปิตินะคะเป็นอย่างยิ่งนะคะ ก็ก่อนอื่นก็ต้องขอบคุณ คณะทำงานของสภานักเรียนของโรงเรียนพรานกระต่ายพิทยาคมทุกคนนะคะที่ร่วมกันจัดงานมุทิตาจิตให้ครูในวันนี้นะคะแม้ว่าครูจะเกษียณอายุราชการไปแล้วนะคะแต่ว่าความเป็นครูก็คงยังอยู่ในจิตวิญญาณในสายเลือดนะคะเพราะนั้น นักเรียนคนใดที่ พบเจอครูนอกสถานที่นะคะเจอครูในในขณะที่ครูเป็นประชาชนชาวบ้านธรรมดาก็สามารถทักทายครูได้นะคะซึ่งบางครั้งครูอาจจะจำนักเรียนไม่ได้เพราะนักเรียนจะโตขึ้น นักเรียนจะหล่อขึ้นจะสวยขึ้นนะคะแต่สำหรับครูเนี่ยครูเชื่อว่านักเรียนทุกคนน่าจะจำครูได้นะคะเพราะครู คือคือครูไม่ไปไหนแล้วคือหน้าตาอายุมันอาจจะมากขึ้นแต่ว่าความแก่อาจจะมากขึ้นแต่คิดว่านักเรียนก็น่าจะจำครูได้มากกว่าที่ครูจะจำนักเรียนได้เพราะฉะนั้นเจอกันที่ไหนก็ให้นักเรียนทักทายกันได้นะคะสำหรับ นักเรียนโรงเรียนพรานกระต่ายพิทยาคมทุกคนนะคะที่ครูได้สอนหรือไม่ได้สอนก็แล้วแต่บางครั้งก็ได้ร่วมกิจกรรมบางอย่างนะคะก็ถือว่าเป็นเด็กนักเรียนที่น่ารักนะคะเอาใจใส่ชอบกิจกรรมนะคะ แต่ชอบกิจกรรมอย่างไรเราก็ยังไม่ทิ้งวิชาการนะคะเพราะวิชาการเราก็ไปได้นะคะเพราะฉะนั้นเด็กๆพรานกระต่ายทุกคนครูถือว่าเป็นเด็กที่มีคุณภาพนะคะเพราะฉะนั้นก็ขอให้ในอนาคตข้างหน้าของนักเรียนทุกคนนะคะขอให้นักเรียนได้ประสบผลสำเร็จประสบความสำเร็จในสิ่งที่นักเรียนตั้งใจคิดหวังไว้ทุกๆเรื่องนะคะไม่ว่าจะเรื่องการงานเรื่องการเรียนหรือเรื่องชีวิตส่วนตัว ในโอกาสนี้ครูก็ขออวยพรให้นักเรียนไว้เท่านี้นะคะสวัสดีค่ะ